สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอ SUV ยอดนิยมแห่งยุคที่ให้ออปชั่นล้นๆ คุ้มค่าที่สุด พบกับ MG ZS 1.5 X+ Sunroof ปี 2021 รถคันนี้คือรุ่นท็อปสุดของ MG ZS ที่สำคัญคือเป็นรถบ้านออกห้างป้ายแดงมือเดียว เลขไมล์เพียง 69,560 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพสมบูรณ์มากทั้งเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง เรายืนยันว่าพร้อมใช้ต่อได้เลย ไม่ต้องซ่อม และไม่เคยติดแก๊สครับ ออปชั่น X Plus ตัวท็อปที่ทำให้คุณต้องว้าว Panoramic Sunroof หลังคาแก้วขนาดใหญ่เปิดปิดไฟฟ้า เพิ่มความหรูหราและโปร่งสบาย ความปลอดภัย 360 องศา มาพร้อมกล้องมองหลังขณะถอย และกล้อง 360 องศา ช่วยให้จอดรถง่ายและปลอดภัยสุดๆ เทคโนโลยีครบ ปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเบาะปรับไฟฟ้า นำทางแม่นยำ ติดตั้ง Navigator แผนที่นำทางในตัว ไฟหน้า LED และกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ต ราคาพิเศษจัดได้เต็มวงเงิน ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดี ขายเพียง 359,000 บาทท่าน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงิน 359,000 บาท ผ่อนสบายๆ 7 ปี ผ่อนเพียง 6,010 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ หรือ 6 ปี ผ่อนเพียง 6,765 บาทต่อเดือน MG ZS 1.5 X Plus Sunroof ปี 2021 คันนี้ คือรถ SUV ที่ให้ความคุ้มค่าเกินราคา ทั้งความหรูหรา ออปชั่นล้นๆ และราคาสุดเร้าใจ รถมือเดียวสวยๆ แบบนี้มีจำกัด สนใจ แอดไลน์หาเราทันที นัดชมและทดลองขับได้เลยครับ